ยายนึ่งข้าว ยายตื่นสวย ยายหัวก็นึ่งข้าวค่ะ เพื่อนๆค่ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินไป สองคนตายาย บ้านบ้านธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ธรรมชาติ เบิ่งยายดูบ่ทันได้เฮ็ดหยัง สะเงอะสะงะอยู่ขอบ ขออภัยในความไม่เรียบร้อย แต่ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นในสภาพที่ คือธรรมชาติบ้านๆ คือเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป ก็คือเป็นตัวของตัวเองแม่นบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ บ่แม่นว่าสิสวยสิงามอยู่ตลอด อันนี้คือยามมื้อเช้าก่อนตื่นนอนของยายเอริซ มื้อคืนก็ไป มื้อวานไปส่งของมาหลาย มื้อคืนก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนมา มานอนดึกตื่นสวยนี่ เฮาก็กลับมาบ้าน ก็กลับมาหม้องที่เฮาเฮ็ดกินคือเก่า ก็บ่ได้ไปกินหรูซุมื้อซุมื้อก็มาบ้านนึ่งข้าวคือเก่ากับสองคนตายาย คือใช้ชีวิตไปค่ะ ใช้ชีวิตไป อันใดเฮาใช้ไปก็ใช้ไป มื้อนี้ตื่นสวยคือเอาสภาพที่ตื่นมาแล้วบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังก็คือมานึ่งข้าวนึ่งน้ำ ก็คือ ตามวิถีบ้านๆของเฮานี่ค่ะนำมาเอามาเสนอเพื่อนๆเฮาเนาะค่ะเนาะว่าเห็นหลายๆมุมมองวิถีชีวิตแบบ ทุกมุมมองเขาก็ต้องเอามาให้กันเบิ่งแม่นบ่ค่ะเพื่อนๆคือตัวของเรา อันนี้คือตัวของยายเอริซทุกหม่องทุกหม่องก็คือตัวมั่ง เด้อค่ะ ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อแต่ละเว็นของยายเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้นึ่งข้าวอิหยังเสร็จแล้วก็สิได้ไปส่งของคือเก่า แต่ว่าก็อยากกินข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวธรรมชาติที่อ่อนๆก่อนน่ะค่ะก็เลยนึ่งข้าวก็สิห่อไปนำ บ่ได้ทอดหมูเองดอกค่ะ เพราะว่า มันสิสวยก็สิห่อข้าวไปแล้วก็สิไปซื้อหมูพวงนำทางกลางทางกินกับพ่อใหญ่สองคนแล้วก็แล้ว ชีวิตเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย